น metanephridia นะคะ metanephridia meta แปลว่ากลางๆ ระดับกลางนะคะ ปานกลางอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็ nephridia เหมือนเดิมไตนะคะ เพราะฉะนั้น metanephridia ก็จะเป็นไตที่แบบ ดีกว่าเมื่อกี้นิดนึงนะคะ แต่ว่าอยู่ในระดับกลางนะคะ พัฒนาขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ นะ ตัวนี้นะคะจะพบในตัวนี้นะ จะเป็น earthworm นะคะ คือตัวอะไรนักเรียน ไส้เดือนดินนะคะ ไส้เดือนดินเป็นหนอนประเภทไหนนักเรียน หนอนตัวแบน หนอนตัวกลม หนอนปล้อง หนอนปล้องนะคะ ทีนี้นะคะ ด้วยความที่มันเป็นเกาะปล้องนะ ลักษณะของหนอนปล้องคือใน1ปล้องนะคะ1ปล้องนะคะ จะมีอวัยวะครบ ทุกระบบนะคะ นะคะ ก็คือใน1ปล้องเนี่ยนะคะ จะมีอวัยวะทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบไหลเวียนโลหิต ระบบขับถ่าย ระบบย่อยอาหารนะคะ ระบบสืบพันธุ์มีทุกอย่างเลยนะคะ แบบจบครบใน1ปล้องนะคะ แต่ละปล้องก็จะมีอวัยวะของเขานะคะ ทีนี้สำหรับอวัยวะโครงสร้างในการขับถ่ายนะคะ ของพวกไส้เดือนดินเนี่ยนะคะ ก็จะเป็น metanephridia นะคะถ้าเป็นลงท้ายด้วยตัวอย่างเงี้ยนะคะ IUM อย่างเงี้ยนะ มันจะเป็นเอกพจน์เนาะ แล้วก็ถ้าเป็นเปลี่ยนเป็น IA อย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นพหุพจน์ อันนี้เจอในคำศัพท์หลายๆคำในทางชีววิทยาเลยเนาะ metanephridia metanephridium นะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่า metanephridium เนี่ยมันลักษณะเป็นยังไงนะคะ ถ้าดูจากภาพทางด้านซ้ายมือนะคะ มันคือท่อสีฟ้าๆทั้งหมดนะคะ ส่วนท่อสีแดงๆตรงนี้นะคะ ท่อสีแดงๆมันคือหลอดเลือดนะ เขาเขียนไว้แล้วเป็น capillary network นะคะ ก็คือเป็นหลอดเลือดฝอยเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันเนี้ยค่ะ มันจะดีกว่าของพานาเลียที่เป็น protonephridia ตรงที่มันจะมีการทำงานร่วมกับหลอดเลือดฝอย ก็คือทำงานร่วมกับระบบหมุนเวียนเลือดนะคะ ทีนี้เราลองดู โครงสร้างของเขาก่อนนะคะ อันนี้ก็ได้ค่ะ นักเรียนลองดูแต่ละปล้องนะคะ แล้วก็ดูโครงสร้าง metanephridia นะคะ ก็คือสีฟ้าทั้งหมดเนาะของแต่ละปล้อง มันจะเริ่มจากตรงนี้นะคะ ที่เป็น แบบนี้ค่ะ แล้วก็มีฝอยๆออกมาแบบนี้เนาะ แล้วก็ไปเรื่อยๆนะคะ เห็นไหม แล้วก็พันลักษณะเป็นท่อเนาะ แล้วก็ขดไปขดมานะคะ ขดไปขดมาพันรอบสีแดงๆ คือพันรอบหลอดเลือดฝอย เสร็จแล้วก็เข้าไปอยู่ในกระเป๋ออันใหญ่ๆนี้นะคะ แล้วก็ออกทางรูนี้ เห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ สิ่งที่เพิ่มมาจากของพานาเลียคืออะไรนักเรียน คือมีการพันตรงนี้ใช่ไหม มีตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็มีกระเปาะตรงนี้ใช่ไหมคะ แบบนี้นะคะ ทีนี้เราลองดูกันนะคะว่าเขามีโครงสร้างยังไงบ้างเดี๋ยวเราลองดูภาพอีกภาพหนึ่งก่อนนะคะ อันนี้เหมือนกันเลยนะคะ มัน metanephridia นะคะ มันคือโขดสีหรือท่อสีเหลืองทั้งหมดนี้เนาะนักเรียนสังเกตนะคะ จุดเริ่มต้นมันจะอยู่ในปล้องที่อยู่ด้านหน้า แล้วค่อยทะลุเข้ามาในปล้องของตัวเองนะคะ เสร็จแล้วขดพันรอบ หลอดเลือดฝอยใช่ไหม แล้วก็ไปเจอกับกระเป๋าอันใหญ่ๆนี้นะคะ แล้วก็ออก แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ นี่เดี๋ยวเราลองดูโอเคนะคะ แบบนี้นะ ทีนี้เนี่ยนะคะ เราจะมีโครงสร้างนะคะ ตามนี้นักเรียนดูโครงสร้างก่อนนะอย่างคำนี้นะคะ เขาบอกว่าถ้าเรียกทั้งหมดนะ ก็คือท่อสีเหลืองทั้งหมดเนี่ย เราจะเรียกว่าเป็น metanephridium นะคะ metanephridia นะคะ คือโครงสร้างทั้งหมดนะคะ แต่ว่าเราจะเริ่มจาก ดวงอาทิตย์ตรงนี้ ดวงอาทิตย์เนี่ยนะคะ คือทางเข้าของของเสียนะคะ นักเรียนลองดูนะ ในหนึ่งปล้องเนี่ยนะคะ ตรงข้างในเนี่ยนะคะ มันก็จะมีของเหลวอยู่ ให้นักเรียนนึกถึงไส้เดือนก็ได้ ตัวมันก็จะนิ่มๆใช่ไหม ตรงนี้ค่ะ ก็จะมีของเหลวอยู่ในร่างกายของเขานะคะ เสร็จแล้วของเหลวเนี่ยนะคะ ก็จะเข้าของเหลวในร่างกายเนาะ ก็จะเข้ามานะคะ ข้างใน ดวงอาทิตย์ตรงนี้นะคะเราดูโครงสร้างไปด้วยนะคะ ดูขั้นตอนไปด้วยแล้วกันเนาะ ของเหลวในแต่ละปล้องนะคะ จะเข้าสู่ดวงอาทิตย์ วาดไว้นะคะ ไอ้เจ้าดวงอาทิตย์เนี่ยนะคะ ตรงทางเข้าเนี่ยที่เป็นวงกลมเป็นทางเข้ากลมๆนะคะ แล้วก็ มีขนๆออกมาเนี่ย มันชื่อว่า nephrostome นะคะนะครูอันเขียนไว้ตรงนี้นะคะ nephrostome นะคะ เป็นทางเข้าทางเข้า ของเหลวในร่างกาย จะเป็น nephrostome นะคะ เราได้ทางเข้าแล้วนะคะ ทีนี้จากรูปครั้งก่อนนะคะ แล้วก็จากอันนี้นะคะ เราก็จะเห็นว่านะคะ เขาก็จะทำยังไงนักเรียน nephrostome นักเรียนสังเกต nephrostome จะอยู่ใน ปล้องที่อยู่ข้างหน้านะคะ เสร็จแล้ว nephrostome จะต่อมาที่ท่อนะคะนะต่อมาที่ท่อนะคะ ซึ่งเราจะใช้คำว่า tubule นะคะ ใช้คำว่า tubule ปกติก่อนนะ ก็คือเป็นท่อเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวครูอันจะซูมรูปให้ดูนะคะ เสร็จแล้วนะคะ จะต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนถึง collecting tube นะคะ ดูอันนี้ก็เลยกัน อันนี้นะคะก็คือพอเขามาที่ nephrostome เนาะแล้วก็ต่อไปที่ท่อขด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 พันรอบ หลอดเลือดฝอยเนาะเสร็จแล้วออกมาตรงนี้นะคะออกมาก่อนที่จะถึงกระเปาะใหญ่เนาะก่อนที่จะถึงกระเปาะใหญ่เนี่ยตรงนี้เราจะเรียกว่า collecting tubule นะคะคำว่า collecting แปลว่าสะสมเนาะ tubule แปลว่า ท่อนะคะสำหรับชื่อเรียกนะคะมันคือคำว่าท่อรวมนะคะท่อรวมก็คือเป็นรวมของเสียทุกอย่างเลยนะคะรวมของเสียทุกอย่างเลยนะคะจะได้เป็น collecting tubule นะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะนักเรียนสังเกตนะพอมันมีการขดพันรอบกับหลอดเลือดฝอยอะค่ะขดพันรอบกับหลอดเลือดฝอยอะมันจะมีการแลกเปลี่ยนระหว่างหลอดเลือดฝอยด้วยนะคะซึ่งมันคือการกรองการดูดกลับนะคะกับหลอดเลือดฝอยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะสิ่งที่มันวิวัฒนาการเพิ่มมาจากพานาเลียเนี่ยนะคะ ก็คือมันจะเกิดการกรองกับการดูดซึมสารด้วยนะคะ อย่างถ้า มันมีสารที่ไม่ดีอะค่ะที่เป็นของเสียร่างกายของไส้เดือนดินอยากทิ้งอะเขาก็จะเอาทิ้งไปยัง collecting tubule เลยนะคะส่วนถ้ามันยังมีสารที่ยังใช้ประโยชน์ได้อย่างเช่นอาจจะมีน้ำตาลยังใช้ประโยชน์ได้หรือแร่ธาตุบางอย่างที่ร่างกายยังอยากได้เขาก็จะดูดซึมกลับไปยังหลอดเลือดเลยเพราะว่าเขาพันขด รอบกันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ต่อไปนะคะข้อที่3เขาบอกว่าเขาจะส่งปัสสาวะนะคะไปที่ bladder นะคะ ก็คือนะคะตรงนี้นะคะนักเรียนเมื่อกี้ตรงนี้นะคะเราถึงตรงที่เป็นท่อรวมตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็จะมาเปิดที่กระเป๋าอันใหญ่นะคะซึ่งกระเป๋าอันใหญ่มันคือคำว่า bladder นะคะ bladder เนี่ย ก็คือกระเพาะปัสสาวะเพราะฉะนั้นสิ่งที่อยู่ข้างในนี้คือปัสสาวะนั่นเองนักเรียนโอเคไหมตรงนี้นะคะที่มันพองมาเป็นกระเป๋านะเราจะเรียกว่า bladder นะคะกระเพาะปัสสาวะนะ กระเพาะปัสสาวะนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเก็บ อยู่ข้างในก็คือต้องเป็นปัสสาวะนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าเป็น ของเหลวที่อยู่ใน bladder ในกระเพาะปัสสาวะแล้วมันก็คือปัสสาวะนะคะแปลว่ามันจะเป็นของเสียแล้วนะคะพร้อมจะทิ้งหรือยังคะ พร้อมจะทิ้งแล้วเนาะเพราะฉะนั้นเขาก็จะนำออกนะคะขับออกทางรูที่มันอยู่ข้างๆกับร่างกายนักเรียนลองสังเกตนะสำหรับรูตรงนี้นะที่มันอยู่ข้างๆร่างกายเนี่ยนะคะ1เนี่ยค่ะถ้าเป็นด้านหนึ่งอะค่ะ เนี่ยมันจะมีอยู่ด้านข้างทุกๆปล้องเลยใช่ไหมทุกๆปล้องเลยเนาะแต่ว่านักเรียนอย่าลืมว่าเขามี1ปล้องเขาจะมี2ข้างนะคะข้างซ้ายกับข้างขวาเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยรูเนี่ยก็จะมี2ข้างเหมือนกันนะคะต่อ1ปล้องเนาะ1ปล้องมี2รูออกของเสียนะคะ ตรงนี้นะคะซึ่งรูเนี่ยนะคะมันคือคำว่า nephridiopore นะคะ nephridiopore เนาะ นักเรียนลองแยกคำนะเห็นไหมมันคือรูที่ต่อมาจากไตเห็นไหมรูที่ต่อมาจากไตแต่ว่าสำหรับ ไส้เดือนดินมันยังไม่ใช่ ไตใช่ไหมมันจะเป็น metanephridium นะคะทีนี้เขาเขียนไว้ด้วยนะคะว่าสิ่งที่ออกมานะคะคือ urine urine คือปัสสาวะนะคะ urine คือปัสสาวะนะ เดี๋ยวเราทวนจากเมื่อกี้ใหม่นิดนึงนะ ดูจากภาพนี้แล้วกันนะคะดูจากภาพสีด้านซ้ายตรงนี้นะ ก็คือว่านะคะเรามีโครงสร้างนะคะไส้เดือนดินจะใช้โครงสร้างก็คือใช้ metanephridium นะคะ metanephridium นะคะ แล้ว ใน1ปล้องก็จะมี1คู่นะคะ1ปล้องจะมี metanephridium 1คู่นะคะ มี1คู่นะ มีซ้ายขวาใช่ไหมทีนี้นะคะเราจะเริ่มจาก nephridiopore นะคะคือตัวนี้เนาะตรงนี้นะคะที่เป็นดวงอาทิตย์เนาะดวงอาทิตย์ตรงนี้นะ อีกทีนึงนะ เริ่มจาก nephridiopore นะคะ ขอโทษ nephrostome นักเรียน nephrostome กวนพูดผิด nephrostome นะคะ nephrostome นะคะที่เป็นดวงอาทิตย์เนาะแล้วก็ไหลมาเรื่อยๆนะคะควรเปลี่ยนสีเป็นสีอะไรนักเรียน โอ้โหเห็นไหมอะ เหมือนจะไม่นะคะ แบบนี้นะคะแล้วก็ไหลมาตามท่อนะท่อนี้มันคือ tubule นะคะ tubule ก็คือท่อเฉยๆเลยนักเรียนไม่มีอะไรใช่ปะคะก็จะเป็น tubule นะคะ tubule tubule อย่างนี้ละกัน tubule นะคะเสร็จแล้วมันจะพันรอบไปเรื่อยๆนะคะพันรอบกับอะไรคะ พันกับ หลอดเลือดฝอยนะคะพันกับหลอดเลือดฝอยเพราะฉะนั้นนักเรียนอาจจะเขียนไว้นิดนึงนะคะว่าเป็นพันกับหลอดเลือดฝอยก็ได้นะ หลอดเลือดนะคะ เครื่องหมายตรงนี้นะคะ คือมีการแลกเปลี่ยนระหว่างกันเนาะมีการกรองการดูดกลับสารเกิดขึ้นนะคะ เสร็จแล้วนะคะเขาจะพอเสร็จแล้วนะเขาจะส่งไปรวมกันที่ตรงนี้นะตำแหน่งบริเวณตรงนี้นะคะตำแหน่งบริเวณตรงนี้เนาะก็คือจะเป็นท่อก่อนที่จะถึงกระเปาะนะ ตรงตำแหน่งนี้เนาะท่อก่อนที่จะถึงกระเปาะ ซึ่งตำแหน่งนี้มันคืออะไรคะนักเรียนท่อรวมนะคะ ท่อรวมคือคำว่า collecting duct นะคะ นะขอโทษ collecting tubule นะคะ ต่อไปเสร็จปุ๊บนะคะ เราจะเจอกับกระเป๋าอันใหญ่ตรงนี้นะคะ ซึ่งกระเป๋าอันใหญ่ตรงนี้คือ bladder นะคะ bladder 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 คือกระเพาะปัสสาวะ เพราะฉะนั้นของที่อยู่ข้างในโน้ตไว้ว่ามันคือปัสสาวะแล้วนะคะ พร้อมออกยังคะ พร้อมออกแล้วนะ ออกทางไหนนักเรียน ออกทางนี้นะคะ ออกทางนี้นะ ก็คือออกทาง อันนี้นะคะ ทางออกของเขานะคะ คือ nephridiopore นะคะ nephridiopore นะคะ ออกทางนี้นะคะ สิ่งที่ออกไปคือปัสสาวะนั่นเองนะคะ ปัสสาวะนั่นเองนะ